โอ้ยพ่อพญาแถนเอ้ยแต่สงบุญบ้านพี่เราบุญบังไฟขอฝนเนาะ ล่าสุดน้ำท่วมนะพี่น้อง
หมานคักเด้อ
คุณนะ คอนเสิร์ตโตเกียวบุญบั้งไฟเข้าคอนเซปต์ไม่เป็นไรหรอกจะได้ไม่คิดตมเล่นกันพี่น้องพักเด็กเข้ามีแห้งจะเครื่องชั่วโมงกับเล่นต่อคือเรา
จะได้มวนบุญบั้งไฟ
แต่เดี๋ยวมวนนี่ละคือชีวิตของวงดนตรีวงใหญ่ ที่ทุกคนหิวหาหวยหามาโดยตลอด แต่ว่าก็จะมีเฉพาะหน้าฝนซื้อไก่ปิดวงแต่ว่าตอนตอนเปิดวงไปแล้วมันก็จะมีอะไรแบบนี้นะพี่น้อง เป็นเรื่องปกติ
<laughs> ใช่ครับ
นะครับ พแล้วเราก็เป๊กรอ
<laughs> ลูกไส้ไหนบ้าง
ย้อนชุ่มเหนือแต่งยังคือไปฟุ้งมาอากาศแล้วตกลงมา ไม่น้องเลย
พ่อกับลูกกันมันแดงด้วยกันเนาะเออ
อุ้ยอุ้ย
เนี่ยบ่
นั่น
พี่ก็พ่อ
สามแดง
โอเคนะครับเป๊กรอก่อนระหว่างรอ เอฟ ซี หยุดฝนตก
ฟ้าประทานพร